สรุปหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก The Magic of Thinking Big ถ้าการคิดใหญ่สามารถให้ผลสำเร็จมากเหลือเกิน ทำไมทุกคนจึงไม่คิด คำตอบน่าจะเป็นเพราะว่าทุกคนเป็นผลผลิตของความคิดที่อยู่รอบตัวมากกว่าที่จะตระหนักและ ความคิดจำนวนมากเหล่านี้เป็นความคิดเล็กไม่ใช่คิดใหญ่ สิ่งที่รอบตัวทั้งหมดเป็นสภาวะแวดล้อม ที่พยายามจะฉุดรั้งความฝัน ที่ได้รับการบอกกล่าวเกือบทุกวันว่ามีที่ว่างสำหรับพนักงานระดับล่าง แต่มีโอกาสน้อยมากสำหรับตำแหน่งที่จะเป็นเจ้านาย เพราะฉะนั้นจะดิ้นรนสำหรับตำแหน่งที่ไม่มีที่ว่างไปทำไม สภาพแวดล้อมเหล่านี้ มีความหมายแฝงบอกไปในตัวว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด นั่นคือจุดหมาย ของการอยู่นอกเหนือการควบคุม ซึ่งก็คือดวงเป็นตัวกำหนดทั้งหมด เพราะฉะนั้นลืมความฝันไปเสียเถอะ ลืมบ้านหรูๆ ลืมการศึกษาพิเศษที่วางแผนสำหรับลูก ลืมชีวิตที่ดี ยอมหมอบราบเสียโดยดี และรอว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในความเป็นจริงแล้วความสำเร็จไม่ต้องรอราคาแต่อย่างใด ทั้งสิ้นทุกๆก้าวที่มุ่งไปข้างหน้า มีแต่ให้ผลตอบแทนเท่านั้น หลักการและความคิดพื้นฐานที่สนับสนุนความมหัศจรรย์ของการคิดใหญ่ มาจากบรรพชนที่ได้รับความสำเร็จสูงสุด มาจากจิตใจที่ดี คิดดี คิดใหญ่ที่สุด ผู้เขียนบอกไว้ว่า คนที่คิดอะไรอยู่ในใจ เขาจะเป็นอย่างนั้น หรือ อิเมอร์สัน ผู้พูดว่า ผู้ที่ยิ่งใหญ่คือคนที่มองเห็นว่าความคิดเป็นสิ่งที่ครองโลก แต่ว่าเราจะพิสูจน์ ได้อย่างไร ว่าความคิดของนักคิดผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้คิดถูก ข้อพิสูจน์มาจากชีวิตของบุคคลที่อยู่รอบตัว ผู้ซึ่งได้รับชัยชนะในชีวิต โดยการประสบความสำเร็จในงานและมีความสุข เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าการคิดใหญ่ใช้ได้ผลอย่างมหัศจรรย์จริงๆ ขั้นตอนง่ายๆที่จะกำหนดขึ้นในที่นี้ เป็นขั้นตอนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้และได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ คิดใหญ่ จะมีชีวิตที่ใหญ่ขึ้น จะมีชีวิตที่ใหญ่ขึ้นในด้านของความสุข จะมีชีวิตที่ใหญ่ขึ้นในด้านของความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ใหญ่ขึ้นในด้านรายได้ ใหญ่ขึ้นในด้านของเพื่อนฝูง และใหญ่ในการที่จะได้รับการยอมรับและยกย่อง บทที่ 1 ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ความสำเร็จหมายถึงสิ่งที่งดงาม สิ่งที่ดีๆทั้งหลาย ความสำเร็จหมายถึงความมั่งคั่งส่วนตัว หรือรวมถึงการมีบ้านหรู มีเวลาพักผ่อนหย่อนใจ การได้ไปเที่ยว พบประสบการณ์ใหม่ๆ และความมั่งคั่งทางด้านการเงิน สำหรับครอบครัว ความสำเร็จยังหมายถึงการได้รับการชื่นชม การได้เป็นผู้นำซึ่งได้รับการยอมรับจากเพื่อนฝูงในวงการธุรกิจ และเป็นคนที่เพื่อนฝูงชื่นชอบในวงสังคม เหนือสิ่งอื่นๆทั้งหมด ความสำเร็จหมายถึงความอิสระทั้งหลายทั้งปวง เช่น อิสระจากความวิตกกังวล จากความกลัว จากความคับแค้นใจ และความล้มเหลว ความสำเร็จยังหมายถึงการนับถือในตัวเอง การบรรลุถึงความสำเร็จ ความสุข และความสำเร็จหมายถึงชัยชนะ ความสำเร็จหมายถึงจุดมุ่งหมายในชีวิต ความสำเร็จในแต่ละคนก็ต่างมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป มนุษย์ทุกคนต้องการความสำเร็จ ไม่มีใครพอใจที่จะอยู่อย่างขัดสน หรือชอบที่จะเป็นรองใคร ให้คนอื่นเขาโขกสับตลอดเวลา หัวใจของการสร้างความสำเร็จที่สำคัญก็คือ ความศรัทธา เพราะความศรัทธานั้นสามารถเคลื่อนได้แม้กระทั่งภูผา ความศรัทธาหรือความเชื่อนั้นสามารถทำให้เราเคลื่อนภูเขาได้จริงๆ หนทางแห่งความสำเร็จที่แน่นอนที่สุดก็คือ ความเชื่อที่ว่าจะทำได้สำเร็จ ความเชื่อและทัศนคติที่ว่า มั่นใจทำได้ จะสร้างพลังและความชำนาญที่จำเป็นต่อความสำเร็จ ถ้าเชื่อมั่นอย่างจริงใจว่าทำได้ วิธีที่จะทำก็จะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ วิธีการหรือหนทางที่จะทำมักจะเกิดขึ้นจากคนที่เชื่อว่าเขาทำได้ ถ้าไม่เชื่อว่าทำได้ หนทางก็จะไม่เกิดขึ้น ความเชื่อในความสำเร็จอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจทุกแห่ง ความเชื่อในความสำเร็จเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่จำเป็นต้องมีในผู้ประสบความสำเร็จทุกคน ความไม่เชื่อเป็นสิ่งบั่นทอนพลังเหนือจิตใจ เมื่อไม่เชื่อหรือมีข้อสงสัย สมองจะหาเหตุผลที่จะมาสนับสนุนความไม่เชื่อนั้น ความไม่มั่นใจและความไม่เชื่อ จึงเป็นจิตใต้สำนึกของความล้มเหลว การคิดอย่างไม่มั่นใจย่อมล้มเหลว คิดแบบผู้ชนะย่อมประสบความสำเร็จ จิตของเราคือเครื่องผลิตความคิด จะคิดไม่หยุดทุกชั่วโมง ความคิดจะถูกผลิตออกมานับไม่ถ้วน ซึ่งความคิดนี้จะถูกควบคุมจากคนสองคนก็คือ นายชนะและนายแพ้ นายชนะเนี่ยมีหน้าที่ผลิตความคิดที่เป็นบวก เขาจะเชี่ยวชาญในการที่จะผลิตเหตุผลที่จะสนับสนุนว่าทำอย่างไรจะสามารถทำได้ ทำไมจึงจะเหมาะสมและทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ ส่วนอีกคนคือนายแพ้จะผลิตความคิดที่เป็นลบ หรือความคิดที่ล้มเหลว เขาชำนาญที่จะหาเหตุผลว่าทำไมจึงไม่สามารถทำได้ ทำไมจึงอ่อนแอ และทำไมจึงไม่มีความสามารถพอ สิ่งที่เขาชำนาญเป็นพิเศษคือ ความคิดทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับข้อสรุปที่ว่าทำอย่างไรจึงจะล้มเหลว ทั้งนายชนะและนายแพ้ต่างก็เป็นคนงานที่เชื่อฟังเป็นอย่างดี ทันทีที่เรียกใช้เขาก็จะมาทันที ถ้าสัญญาณที่ส่งออกไปเป็นบวก นายชนะก็จะก้าวเข้ามาทำงาน แต่ถ้าสัญญาณที่ส่งออกไปเป็นลบ นายแพ้ก็จะเข้ามาแทนที่ ทางที่ดีที่สุดก็คือไล่นายแพ้ออกไปจากงานซะ แล้วใช้งานนายชนะให้เต็มที่ตลอดเวลา เมื่อมีความคิดอะไรเกิดขึ้นในใจ เรียกให้นายชนะมาทำ เขาจะแสดงออกให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้ การที่จะสร้างและทำให้พลังแห่งความเชื่อแข็งแกร่งมี3ข้อ 1. คิดว่าต้องสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัว ต้องคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จ เมื่อเราประสบกับปัญหายุ่งยาก ก็ต้องคิดที่จะเอาชนะ ให้จิตใต้สำนึกส่วนที่คิดว่าจะทำสำเร็จ ชี้นำความคิด ความคิดที่เชื่อว่าสำเร็จจะควบคุมจิตใจ ให้คิดแผนการและกลยุทธ์ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ 2. บอกตัวเองซ้ำๆว่าเราเก่งกว่าที่เราคิด คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่ซูเปอร์แมน ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องใช้หัวที่ดีเลิศ และไม่มีอะไรที่มหัศจรรย์เกี่ยวกับความสำเร็จ ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่มันขึ้นอยู่กับความคิด 3. คิดใหญ่ ขนาดของความสำเร็จถูกกำหนดโดยขนาดของความเชื่อ คิดอะไรเล็กๆ ก็จะประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อย คิดการใหญ่ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จำไว้ว่าความคิดใหญ่และแผนการใหญ่นั้น ปกติจะทำได้ง่ายกว่าความคิดเล็กและแผนการเล็ก การที่จะฝึกตัวเองเพื่อความสำเร็จ จะต้องรู้ว่าต้องทำอะไร สิ่งนี้จะต้องฝึก ศึกษาจากทัศนคติและเทคนิคของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ต้องดูว่าเขาจัดการกับตัวเองอย่างไร เขาแก้ปัญหาอย่างไร เขาได้รับความเชื่อจากคนอื่นอย่างไร และอะไรทำให้เขาแตกต่างไปจากคนอื่น และที่สำคัญคือเขาคิดอย่างไร บทที่ 2 รักษาโรคชอบแก้ตัว โรคแห่งความล้มเหลว ขณะที่คิดเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ จงศึกษาคนที่ประสบผลสำเร็จ ศึกษาคนเหล่านั้นอย่างรอบคอบว่าอะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วนำมาใช้กับชีวิตของตัวเอง เริ่มทันที โดยเจาะจงลงไปในการศึกษาคน แล้วจะพบว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้น มักจะเป็นโรคชอบแก้ตัว ความล้มเหลวทุกครั้งจะเกิดติดเชื้อจากโรคนี้มาก่อนเสมอ ผู้ที่เป็นโรคแห่งความล้มเหลวนี้ ได้ค้นพบเหตุผลที่ดีแล้ว เขาก็จะใช้มันเป็นข้อแก้ตัวกับตัวเองและคนอื่นๆว่าทำไมเขาจึงไม่ก้าวหน้า คำแก้ตัวนั้นก็จะฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเขา ความคิดไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ จะเติบโตและมั่นคงขึ้น เมื่อได้รับการตอกย้ำ และยิ่งพูดย้ำมากขึ้นเท่าไหร่ จะยิ่งรู้สึกเชื่อมากขึ้นเท่านั้น ว่าคำพูดนั้นเป็นความจริง และเขาจะเชื่อจริงๆว่าข้อแก้ตัวที่ใช้นั้น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จตามที่ควรจะเป็น การชอบแก้ตัวปรากฏอยู่ในรูปแบบต่างๆ แต่รูปแบบที่แย่ที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพ ความเฉลียวฉลาด อายุและโชค มาดูกันว่าจะป้องกันตัวเองจากโรคชอบแก้ตัว 4 เรื่องนี้อย่างไร มีข้ออ้างยอดนิยม 4 เรื่องก็คือ 1 เรื่องสุขภาพ คือสุขภาพไม่ดี เป็นข้อแก้ตัวที่ฉุดรั้งความสำเร็จ 4 ข้อที่จะช่วยให้ต่อสู้กับข้ออ้างเรื่องสุขภาพก็คือ 1. ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องสุขภาพ ยิ่งพูดถึงเรื่องความเจ็บป่วยมากเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา ก็จะยิ่งรู้สึกว่าไข้มันหนักยิ่งขึ้น 2. ปฏิเสธที่จะวิตกกังวลหรือเป็นทุกข์หนักใจเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร 3. จงรู้สึกยินดีอย่างจริงใจที่สุขภาพดีเท่าๆกับคนอื่น 4. เตือนตัวเองบ่อยๆว่าศึกดีกว่าเป็นสนิม ชีวิตที่สนุกสนานอย่าปล่อยให้มันเสียไปอย่างไร้ประโยชน์ 2. เรื่องความฉลาด อ้างเรื่องความฉลาดคือต้องหัวดีจึงจะประสบความสำเร็จ ก็อ้างเรื่องความไม่ฉลาดหรือไม่มีหัวคิด ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ปกติที่จริงๆแล้ว คนส่วนใหญ่ 95% เลยที่ใช้ข้ออ้างนี้ และก็คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดใน2เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความฉลาดก็คือ เรื่องแรก ประเมินหัวสมองของคนอื่นสูงเกินไป 2. ประเมินหัวสมองของตัวเองต่ำเกินไป อย่าประเมินตัวเองต่ำเกินไป และอย่าประเมินคนอื่นสูงเกินไป ยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่มี ค้นหาความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในตัวเรา อย่าลืมว่าปริมาณสมองมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือวิธีการใช้สมอง จัดการกับสมองแทนที่จะไปห่วงเรื่องของ IQ และเรื่องของทัศนคติสำคัญกว่าสมอง ฝึกให้มีทัศนคติที่เป็นบวก ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องที่ทำงาน ให้คิดหาเหตุผลว่าทำไมจะทำได้ ไม่ใช่หาเหตุผลว่าทำไมจึงทำไม่ได้ พัฒนาทัศนคติแบบที่เป็นกำลังชนะ ใช้ความพยายามไปในทางที่เป็นบวก และสร้างสรรค์ให้มันมีหนทางที่จะทำให้ชนะ จำไว้ว่าความสามารถที่จะคิดมีค่ามากกว่าความสามารถในการจำ ใช้สมองในการสร้าง พัฒนาความคิด หาวิธีใหม่ๆ ในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จ 3. เรื่องอายุ ข้ออ้างเรื่องอายุก็คือแก่เกินไปหรือเด็กเกินไป ข้ออ้างเรื่องอายุเนี่ยปิดโอกาสของคนจำนวนมากเลย เขาเหล่านั้นคิดว่าวัยของเขาเนี่ยมันไม่เหมาะสม ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจแม้แต่จะลองทำ กลุ่มที่อ้างว่าแก่เกินไปก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้ข้ออ้างทางด้านอายุมากที่สุด สำหรับข้ออ้างในเรื่องของอายุสามารถรักษาได้ การรักษาโรคที่ชอบอ้างเรื่องอายุ จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ที่เคยคิดว่าถูกปิดกั้นไปหรือผ่านไปแล้ว เมื่อเอาชนะข้ออ้างเรื่องอายุได้ จะรู้สึกว่ามีความหวังมองโลกในแง่ดี และเพิ่มความสำเร็จให้กับชีวิตได้ง่ายขึ้น อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่อายุน้อย อายุน้อยก็เป็นอุปสรรค มันจะเป็นอุปสรรคก็ต่อเมื่อเราคิดว่ามันเป็นอุปสรรค เคยได้ยินบ่อยๆว่าบางงานต้องการคนที่มีอายุพอสมควร เช่นงานขายหลักทรัพย์ หรือว่างานขายประกัน ซึ่งต้องการคนที่สูงวัยสักหน่อย เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนหรือว่าคนซื้อประกัน คำพูดเหล่านี้ไม่มีเหตุผล สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือฝีมือ ถ้ารู้งานดีและเข้าใจคน ก็แก่พอที่จะทำงานนั้นได้แล้ว 4. เรื่องของโชคชะตา ชีวิตคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาอะไรทั้งสิ้น สมมุติว่าธุรกิจถูกจัดการโดยอาศัยการเสี่ยงดวงจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าดวงเป็นตัวกำหนดว่าใครจะต้องทำอะไร ใครจะต้องไปไหน ธุรกิจทุกแห่งก็คงจะเจ๊งกันไปหมด ลองสมมุติง่ายๆว่าบริษัทการค้าขนาดใหญ่โต ใช้หลักการบริหารโดยการเสี่ยงดวง ถ้าอยากจะปรับโครงสร้างองค์กร ก็จะเอารายชื่อพนักงานมาใส่กล่อง และก็จับฉลากขึ้นมา คนที่จับฉลากได้คนแรกจะถูกแต่งตั้งเป็นกรรมการผู้จัดการ คนที่สองจะเป็นผู้ช่วย และอื่นๆ จนคนสุดท้ายจะได้เป็นเด็กเสิร์ฟกาแฟ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจเหล่านั้น ถ้าเอาชีวิตไปฝากไว้กับดวง แต่ธุรกิจมันต้องเดินด้วยการใช้หลักการบริหาร คนที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในด้านอาชีพการงาน ขึ้นสู่ตำแหน่งนั้นได้ก็เพราะว่ามีทัศนคติที่เหนือกว่า ใช้สามัญสำนึกที่ดีกว่าในการทำงาน และมีประสิทธิภาพการทำงานที่เป็นที่ประจักษ์ จึงจะได้รับการพัฒนาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อนำพาธุรกิจไปสู่ความสำเร็จ เราสามารถที่จะเอาชนะข้ออ้างเรื่องโชคชะตาด้วย2ข้อนี้ก็คือ 1. ยอมรับกฎของเหตุและผล เป็นเรื่องของการเตรียมการ การวางแผน การคิดที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นเรื่องที่มาก่อนเรื่องของโชคชะตา 2. อย่าเป็นคนเพ้อฝัน อย่าคิดให้เปลืองสมองและฝันถึงวิธีการเอาชนะหรือประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่อาจจะประสบความสำเร็จได้โดยใช้เรื่องของโชคชะตาอย่างแน่นอน ความสำเร็จมาจากการกระทำและเรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงหลักการต่างๆที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ บทที่ 3 สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และทำลายความหวาดกลัว ต้องยอมรับว่าความกลัวเป็นสิ่งที่มีตัวตนจริง ก่อนที่จะสามารถเอาชนะมันได้ ความกลัวส่วนใหญ่ในปัจจุบันเป็นเรื่องของจิตใจ ความวิตกกังวล ความเครียด ความประมาท และความตื่นตระหนกตกใจ ทุกอย่างนี้เกิดจากความผิดพลาดในการจัดการกับความคิดและจิตใจที่เป็นลบ แต่การที่รู้เพียงแค่สาเหตุไม่สามารถที่จะรักษาโรคความกลัวได้ วิธีการที่จะรักษาความกลัวแบบเก่า ประเภทคิดไปเองก็คือต้องอยู่บนสมมติฐานว่าความกลัวไม่มีอยู่จริง แต่ที่จริงแล้วความกลัวมีตัวตน ความกลัวเป็นศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จ ความกลัวเป็นตัวหยุดคนให้ไม่ทำบางสิ่งบางอย่างจากการที่จะสามารถฉกฉวยโอกาสที่จะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่ เป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอนว่าความกลัวเป็นอำนาจที่ทรงพลังไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ที่ความกลัวจะทำให้คนไม่สามารถที่จะทำสิ่งที่ต้องการในชีวิตได้ ความกลัวทุกชนิดและทุกขนาดเป็นรูปแบบของโรคติดต่อทางจิตใจ ซึ่งสามารถรักษาได้โดย 1. ต้องควบคุมตัวเองให้เชื่อในความจริงที่ว่า ความมั่นใจทั้งหมดจะได้มาด้วยการแสวงหาและสร้างขึ้น ไม่มีคนที่เกิดมาพร้อมกับความมั่นใจ คนที่มีความมั่นใจสูง คนที่ดูเหมือนว่าสามารถเอาชนะความวิตกกังวล คนที่รู้สึกแบบเร็วคล่องแคล่วไปทุกหนทุกแห่งทุกเวลาได้ ความมั่นใจมาจากการฝึกตนเองทั้งสิ้น 2 คือการลงมือทำแก้ความกลัวได้ เมื่อประสบปัญหาที่ยุ่งยาก ใช้แนวทาง 2 ขั้นตอนนี้จะช่วยแก้ความกลัวและสร้างความมั่นใจได้ 1. จัดการความกลัวให้มันอยู่ต่างหาก ตรึงมันไว้ พิจารณาให้แน่ชัดว่ากลัวอะไร 2. ลงมือปฏิบัติ มีวิธีปฏิบัติที่จะแก้ปัญหาเรื่องความกลัวไม่ว่าจะเป็นประเภทใด และจำไว้ว่าการลังเลมีแต่จะทำให้ความกลัวขยายใหญ่ขึ้น การลงมือทำทันที ตัดสินใจให้เด็ดขาด คือการฆ่าความกลัว 2 สิ่งที่จะช่วยให้สร้างความมั่นใจ ก็คือการเผชิญหน้ากับความกลัวตรงๆ ทุกคนต้องประสบกับสิ่งที่ไม่น่าอภิรมย์ ความประมาท และสถานการณ์ที่ทำให้ท้อถอย คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ จดจำอย่างฝังใจอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่รื่นรมย์ เพราะฉะนั้นจึงมีภาพของความเลวร้ายฝังอยู่ในความทรงจำ พร้อมที่จะถูกเรียกออกมาก่อนเสมอ และในขณะที่คนที่มีความมั่นใจและประสบความสำเร็จ มักจะไม่เก็บเอาไปคิด ผู้ประสบความสำเร็จมักจะเชี่ยวชาญในการจัดการกับความคิดที่เป็นบวก เพราะว่าความคิดที่เป็นลบจะคอยกัดกร่อนจิตใจ มันจะสามารถสร้างความวิตกกังวล ความผิดหวัง และความรู้สึกต่ำต้อย มันจะดึงให้เราหลุดออกจากโฟกัส ในขณะที่คนอื่นเขาสามารถจัดการกับความคิดนั้นได้ และผ่านมันไปได้ เมื่อเราเจอเหตุการณ์ใดๆก็ตาม ให้เน้นส่วนที่ดีของประสบการณ์นั้น ลืมส่วนที่แย่ๆมันไปซะ ฝังมันไปเลย เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกและกำลังคิดถึงด้านลบ ก็ต้องรีบเปลี่ยนความคิดนั้นให้เป็นด้านบวกทันที ในกรณีที่เราต้องเผชิญหน้ากับคนอื่น แล้วเรารู้สึกกลัว การกลัวคนอื่นเป็นเรื่องการกลัวที่รุนแรง มีทางแก้ที่สามารถเอาชนะความกลัวตรงนี้ได้ก็คือ เรียนรู้ที่จะจัดการกับเขาให้อยู่ในสถานการณ์หรือสภาพที่เหมาะสม ด้วย2วิธีก็คือ มองคนคนนั้นด้วยภาพที่เท่าเทียมกับตัวเรา ในการติดต่อกับผู้คน คนที่เราติดต่อด้วยนั้นเป็นคนสำคัญ เน้นว่าเป็นคนสำคัญ คนทุกคนเป็นคนสำคัญ แต่จำไว้ว่าตัวเราคือคนสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อพบกับคนที่ต้องติดต่อที่เขามีความสำคัญให้ตั้งกฎไว้เลยว่า บุคคลสำคัญเพียง2คน คือเราและเขากำลังนั่งปรึกษาบางสิ่งบางอย่าง ที่มีความสนใจและมีผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่มีใครที่เหนือกว่าใคร 2. สร้างทัศนคติในการเข้าใจคนอื่น ถ้าเราเจอคนที่คิดลบ มุ่งที่จะทำลายเรา ถ้าเราไม่เตรียมตัว ความมั่นใจในตัวเราก็จะถูกทำลาย และจะรู้สึกพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง จำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวเองจากคนพาลเหล่านี้ ทำใจเย็นเข้าไว้ วิธีที่จะเอาชนะในสถานการณ์ก็คือ ปล่อยให้คนคนนั้นระเบิดหัวของเขาไปเอง แล้วเราก็ลืมมันไปซะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องและรักษาความมั่นใจของตัวเราไว้ นั่นคือการคิดที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ต่อไปนี้มีแบบฝึกหัด 5 ข้อในการสร้างความมั่นใจก็คือ เวลาที่เราไปในที่สัมมนาหรือว่าไปเข้าร่วมประชุมอะไรก็แล้วแต่ ข้อ1เลย นั่งแถวหน้า คนส่วนใหญ่แย่งกันนั่งแถวหลังใช่ไหมคะ พวกเขา รู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นเป้าสายตาจนเกินไป สาเหตุที่ทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกไม่อยากตกเป็นเป้าสายตาก็คือเขาขาดความมั่นใจ 2. ต้องสบตาค่ะ ต้องฝึกสบตา การใช้สายตาเป็นสิ่งที่บอกนิสัยใจคอและอื่นๆอีกมากมาย โดยสัญชาตญาณแล้วจะต้องถามตัวเองว่า คนที่ไม่สบตานั้นเขากำลังซ่อนอะไรไว้ในใจ 3. เดินให้เร็วขึ้นอีก 25% นักจิตวิทยาเชื่อว่าท่าทางการเคลื่อนไหวและการเดินมีความสัมพันธ์กับทัศนคติ คนที่ท้อแท้และหมดหวังจริงๆ จะเดินด้วยความที่หมดพลัง เพราะขาดความมั่นใจในตัวเองนั่นเอง 4. ฝึกพูดแสดงความคิดเห็น คนจำนวนมากที่มีความคิดหลักแหลม มีความสามารถสูง มักจะนิ่งเงียบและปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็น ไม่ใช่ว่าคนเหล่านั้นไม่อยากจะร่วมปรึกษา แต่เป็นเพราะว่าเขาขาดความมั่นใจ 5. ยิ้มกว้าง การยิ้มจะช่วยให้มีกำลังใจดีขึ้น การยิ้มเป็นยาขนานชั้นเยี่ยม สามารถที่จะทำให้คนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเกิดความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาได้ บทที่ 4 วิธีการคิดใหญ่ การที่คนจำนวนมากมีแนวโน้มที่จะคิดเล็กคิดน้อยนั้น ย่อมหมายความว่าจะมีการแข่งขันน้อยกว่าที่คิด ในอาชีพที่เราจะได้รับผลตอบแทนสูง ในเรื่องที่เกี่ยวกับความสำเร็จนั้น คนเราไม่สามารถที่จะวัดออกมาได้เป็นนิ้วหรือเป็นปอนด์ หรือว่าวัดด้วยปริญญาหรือพื้นฐานของครอบครัว แต่ความสำเร็จของคนเราวัดด้วยขนาดของความคิดของเขา ขนาดความคิดของคนเราจะเป็นตัวกำหนดขนาดของความสำเร็จที่จะได้รับ บางทีจุดอ่อนที่สุดของมนุษย์ก็คือการติเตียนตัวเอง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ต่ำต้อย คนที่คิดใหญ่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างภาพที่เป็นบวก มองไปข้างหน้าและมองโลกในแง่ดี ทั้งในจิตใจของตัวเองและในจิตใจของผู้อื่น ในการที่จะคิดใหญ่ต้องใช้คำและวลีที่สร้างภาพพจน์ที่เป็นบวกให้เกิดขึ้นในใจ มี4หลักที่จะแนะนำในการทำให้มีคำศัพท์สำหรับคนที่คิดใหญ่ 1. ใช้คำหรือวลีที่ใหญ่เป็นบวก และรื่นเริงในการอธิบายความรู้สึก 2. ใช้คำที่สดใส รื่นเริง และนิยมชมชอบในการพูดถึงผู้อื่น 3. ใช้คำที่เป็นบวกให้กำลังใจคนอื่น ยกยอคนอื่นในทุกโอกาสที่เป็นไปได้ ทุกคนที่รู้จักต่างต้องการที่จะได้รับคำเยินยอ 4. ใช้คำพูดที่เป็นบวก แสดงความคิดเห็นต่อผู้อื่น เมื่อคนเราได้ยินบางสิ่งบางอย่างเช่นข่าวดี จิตใจของเขาก็จะเกิดประกายแห่งความหวัง ให้ความหวังว่าจะชนะ แล้วจะเห็นว่าตาเป็นประกาย ให้ความหวังว่าจะชนะ จะได้รับการสนับสนุน การที่จะส่งเสริมให้คนฝึกที่จะมีความคิดใหญ่มี 3 ประการ คือ 1. มุ่งที่วัตถุประสงค์หลัก การพัฒนาให้เขาสามารถใช้ศักยภาพของเขาได้เต็มที่ ไม่ใช่คอยจับผิดในความบกพร่องเล็กๆน้อยๆ ในการอยู่ร่วมกับคนอื่น วัตถุประสงค์หลักก็คือการนับถือซึ่งกันและกัน และการมีมิตรภาพที่ดี 2. ถามว่ามันสำคัญจริงหรือไม่ อย่าหุนหันพลันแล่น ถามตัวเองว่ามันสำคัญจริงๆหรือเปล่าในการที่เราจะตอบโต้ในสิ่งที่เป็นลบ 3. อย่าตกเป็นเหยื่อของเรื่องเล็กๆน้อยๆ การพูดต่อหน้าสาธารณชน การแก้ปัญหา ต้องคิดถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องและสำคัญ อย่าพูดแต่เรื่องที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มุ่งที่ประเด็นสำคัญ สำหรับ EP นี้ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจ หากมีประโยชน์ฝากกดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในคลิปถัดไปนะคะ เอวาอินสปายขอบคุณและสวัสดีค่ะ